ท่านที่ต้องการรู้ดวงล่วงหน้าก่อนใคร ตามจักรราศีในราศีเกิดของตนเองนะคะ สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ที่ช่องทาง LINE แอดดวงพยากรณ์นะคะจะมีช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์วนีย์ณัทนะคะหรือโค้ชจันทร์ยิปซีโค้ชจากช่องรายการดวงพยากรณ์ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่การทำนายดวงชะตาในช่วงวันที่ 16 มิถุนายน ถึง 30 มิถุนายน ปี 2565 นะคะ และสำหรับคลิปนี้ค่ะ จะเป็นคำทำนายของผู้ที่เกิดราศีตุลนะคะ เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคม ถึง 15 พฤศจิกายนนะคะ ในวันนี้นะคะ อาจารย์ขออนุญาตทำนายเป็นลักษณะการเปิดเห็นหน้าไพ่แบบชัดเจนนะคะ เพราะเนื่องจากว่ามีหลายท่านนะคะ สอบถามเข้ามาที่ช่องทาง LINE แอดดวงพยากรณ์นะคะ ว่าต้องการให้อาจารย์เนี่ยอธิบายหน้าไพ่ให้เห็นชัดๆนะคะ เพราะอยู่ในช่วงการเรียนรู้การทำนายดวงชะตา หรืออยู่ในช่วงการตัดสินใจว่าจะใช้เส้นทางนี้ในการประกอบอาชีพ เพื่อช่วยเหลือตนเอง ช่วยเหลือผู้คน แล้วก็สร้างรายรับรายได้ให้กับตนเอง ก็เดี๋ยววันนี้อาจารย์จะมาเปิดไพ่ในลักษณะของการเห็นหน้าไพ่แบบชัดเจนให้ทุกคนละกันนะคะอ่ะเรามาเริ่มทำนายดวงชะตาของชาวราศีตุลกันก่อนนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ วิธีการค่ะ อาจารย์จะให้ชาวราศีตุลทุกคนนะคะ ตั้งจิตอธิษฐาน อาจารย์จะสับไพ่ไปพร้อมๆกับการอธิษฐานของคุณนะ คุณต้องการให้ดวงชะตาเรื่องการงาน การเงิน หรือว่าเรื่องของความรักให้ออกมาในรูปแบบไหน หรือต้องการให้มีแนวทางในการดำเนินชีวิต ปรับแก้ไขแบบไหนอย่างไร ก็ตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมๆกันนะคะ เพื่อให้ไพ่เนี่ยตอบคำถามคุณ แล้วก็แนะนำแนวทางการใช้ชีวิตกับคุณนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราจะเริ่มนะคะ สับไพ่ทั้งหมด 9 ครั้งด้วยกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะเลือกไพ่มาทั้งหมด 12 ใบค่ะ 12 ตำแหน่ง ตามตำแหน่งของจักรราศี อาจารย์ก็จะเลือกไพ่ไปพร้อมๆกับคุณนะคะ 12 ใบนะ การทำนายแบบนี้นะคะ ก็เป็นการทำนายดวงชะตาโดยรวมทั่วไปนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นดวงชะตาของท่านใดถ้าหากใครฟัง แล้วก็ต้องการทำนายส่วนตัว สอบถามเข้ามานะคะ ที่ช่องทาง LINE แอดดวงพยากรณ์นะคะ จะมีช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะ แล้วก็ท่านใดที่สนใจในเรื่องการเรียนรู้การทำนายดวงชะตาในทักษะของอาจารย์เนาะเป็นการทำนายพลังบวกในแนวยิปซีโค้ชสอบถามเข้ามานะคะ ที่ช่องทาง LINE แอดดวงพยากรณ์เช่นกัน โอเคค่ะ อาจารย์เลือกไพ่มาแล้วครบทั้งหมด 12 ใบนะ 5 6 7 8 9 10 นะคะ เลือกสดๆไปพร้อมๆกับคุณนี่แหละค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะแปลไปพร้อมๆกันเลยนะ เมื่อกี้เราทราบแล้วนะคะว่าการเลือกเริ่มต้นทำอย่างไร ทีนี้เราก็จะเริ่มเปิดหน้าไพ่ค่ะ มาดูกันนะคะว่าดวงชะตาชาวราศีตุลนะคะ ที่จะเกิดขึ้นนะคะ การงานการเงินความรักเป็นอย่างไรเนาะ ชาวราศีตุลนะคะ คุณเนี่ยเป็นชาวธาตุลมนะ ความเป็นลมของคุณค่ะทำให้คุณเนี่ยมีอารมณ์ของความไม่นิ่ง อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะคะ หรือความรู้สึกมีความปรับเปลี่ยนตลอดเวลานะคะที่ความเป็นธาตุลมเนาะและไพ่ประจำราศีตุลก็คือไพ่ The Justice เพราะฉะนั้นไพ่ The Justice ก็หมายถึงเรื่องของการตัดสินใจ การมีเหตุผล การจะทำอะไรก็ตามค่ะ ชาวราศีตุลเนี่ยจะใช้เหตุผลนำหน้า ในเรื่องการคิดการตัดสินใจอยู่เสมอนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทิศทางต่างๆเนี่ยดูเลยค่ะว่าชาวราศีตุลเนี่ยจะมีการกระทำที่เป็นขั้นเป็นตอนเนาะแล้วก็จะทำทุกอย่างด้วยความแบบเป็น step อะไม่ข้ามกระโดดข้ามขั้นน่ะแล้วก็อยู่ในเรื่องของการเปิดเผยจริงใจกับผู้คนด้วยทำสิ่งที่ถูกต้องไม่เอาเปรียบใครแล้วก็ไม่ให้ใครเอาเปรียบด้วยความเป็นตุลนะจุดแข็งของคุณเลยนะต่อไปค่ะเรามาดูเรื่องของ ดวงของคุณกันนะมันเอียงนิดนึง หน้าไพ่ของคุณนะคะนี่คือหน้าไพ่ของชาวราศีตุลนะคะที่จะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนมิถุนายนแต่ก่อนอื่นค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าตัวตนตำแหน่งแรกคุณได้ไพ่อะไรมาใกล้นะ คุณได้ไพ่ราชินีค่ะถ้าไพ่ราชินีเนี่ยคุณสังเกตไหมคะว่ามีรายละเอียดอะไรบ้างหน้าไพ่ราชินีคำว่าราชินีคือเรื่องของความอุดมสมบูรณ์และมีทั้งต้นไม้มีทั้งเรื่องของพืชพันธุ์ธัญญาหารข้าวนะคะแล้วก็ใส่ชุดคลุมเหมือนชุดคลุมท้องเนาะเป็นคนที่มีความสุขกายสบายใจมีมงกุฎนะคะมีคาถามีอำนาจวาสนามีบารมีมีความสุขกายสบายใจแล้วก็มีเด็กมีเรื่องของเด็กๆเน้นเรื่องของการดูแลเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ราชินีคือ สถานการณ์ของคุณในตอนนี้ค่ะคุณอยู่ในช่วงของการมีความสุขกับสภาพรอบตัวที่เกิดขึ้นไม่ว่ากำลังคิดกำลังทำสิ่งใดหรือกำลังช่วยเหลือใครอยู่คุณจะได้รับการตอบรับที่ดีจะได้รับการสนับสนุนที่ดีมีความสำเร็จเกิดขึ้นทีละเล็กทีละน้อยแต่อย่าลืมนะคะว่าอย่าลืมดูแลร่างกายของตนเองด้วยนะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราทำอะไรมากมายหลายอย่างแต่ลืมใส่ใจในเรื่องของสุขภาพภายในของตนเองก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะแต่ดูแล้วเนี่ยโดยรวมเนี่ยทิศทางการงานการกระทำอยู่ในช่วงการลงตัวกับสิ่งที่กำลังเป็นโอกาสข้อเสนอต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะทีนี้เรามาดูค่ะว่าโอกาสข้อเสนอต่างๆเนี่ยมันมาในรูปแบบไหนเนาะตำแหน่งการงานการกระทำคุณได้ไพ่ The Tower ถ้า The Tower มาเดี๋ยวบางคนตกใจแล้วว่าโอ้ The Tower ขึ้นเนี่ยทำยังไงคะอาจารย์ไม่ต้องตกใจค่ะคุณสังเกตในรายละเอียดของ The Tower นะ Tower เนี่ยถ้าแปลเนี่ยตามแกนของไพ่คือแกนของเขาคือการเปลี่ยนแปลงการจบสิ้นการพังทลายตึกมันพังอ่ะนะคะแต่คุณสังเกตนะคะว่า ต่อให้ตึกพังเนี่ยก็ไม่แน่นะคะคุณมีโอกาสพบทางออกที่ดีสำหรับตัวคุณเกิดขึ้นก็ได้ นะคะ The Tower คือการเปลี่ยนแปลงทำในสิ่งที่แตกต่างจากเดิมอะไรเหมือนเดิมถ้าทำเหมือนเดิมพังแบบตึกแน่นอนค่ะแต่คุณสังเกตไหมคะว่าเห็นมีคนสองคนเนี่ยกระโดดออกมาด้านนอกหน้าต่างนั่นหมายถึงว่าที่เขากระโดดออกมาบริเวณนี้อาจจะเป็นน้ำก็ได้นะคะเขาอาจจะรอดจากการที่ตึกเนี่ย ตึกกำลังพังก็ได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นทางออกของเขาคือทำในสิ่งที่แตกต่างเพราะเขาไม่สามารถทำแบบเดิมได้เขาไม่สามารถออกทางเดิมได้ออกทางประตูได้เขาก็เลยต้องออกทางหน้าต่างหรือทำอะไรที่แตกต่างจากเดิมแกนของเขาคือการจบสิ้นการพังทลายการที่คุณจะยุติอะไรบางอย่างบทบาทที่คุณเคยทำอยู่ก่อนหน้านี้และคุณต้องลงมือทำอะไรบางอย่างที่เป็นบทบาทอะไรใหม่ๆนะคะที่กำลังรอคุณอยู่ที่คุณไม่เคยทำมาก่อนทำในสิ่งที่แตกต่างจากเดิมหรือมันยังเปลี่ยนแปลงไม่ได้คุณก็ต้องปรับรูปแบบเพิ่มเติมวิธีการเพิ่มเทคนิคเพิ่มช่องทางโอกาสอะไรบางอย่างให้มันมีความเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมอ่ะเพราะถ้าทำเหมือนเดิมรูปแบบเดิมๆแล้วมาหวังว่าจะได้ผลลัพธ์แบบเดิมๆมันเป็นไปไม่ได้ค่ะเพราะเดี๋ยวนี้บอกเลยนะคะว่า ยุคสมัยก็เปลี่ยนนะคะเรื่องของการงานการติดต่อผู้คนโลกก็เปลี่ยนไปหมดเราจะยึดถือความสำเร็จในอดีตแล้วมาบอกว่าต้องทำแบบเดิมแล้วสำเร็จแบบในอดีตคุณอาจจะเคยทำวิธีการเดิมๆเมื่อ10ปีที่แล้วและคาดหวังว่าการทำวิธีการเดิมใน10ปีที่แล้ว ส่งผลให้คุณประสบความสำเร็จอาจจะใช้ได้นะแต่มันอาจจะไม่ได้เป็น อะไรที่มันเป็นกฎตายตัวที่มันชัดเจนคุณอาจจะต้องปรับอะไรบางอย่างกับโลกสมัยใหม่โลกปัจจุบันใส่เทคโนโลยีเข้าไปใส่เรื่องความรู้ต่างๆเข้าไปใส่เรื่องอะไรที่มันเป็นโลกสมัยใหม่เข้าไปแตกต่างจากเดิมปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงปรับปรุงหรือ เพิ่มเติมวิธีการก็ได้ค่ะเพราะ The Tower คือห้ามเหมือนเดิมต้องเปลี่ยนแปลงจากเดิมทีนี้ค่ะมีราชาดาบมา ขอให้มั่นใจในการตัดสินใจด้วยนะคะเพราะจะมีใครบางคนเข้ามาช่วยคุณในเรื่องของการตัดสินใจเข้ามามีบทบาทในการตัดสินใจในเรื่องของอำนาจหน้าที่การตัดสินใจเรื่องของการกระทำการงานต่างๆในช่วงระยะเวลานี้และอาจารย์มองว่าความสำเร็จมานะ ยึดถือความถูกต้องค่ะไพ่ Judgment เนี่ยเป็นไพ่เหมือนกับเทวดาฟ้าโปรดหรือเป็นไพ่แบบคนทำดีก็ควรได้รับสิ่งดีๆถึงเวลาที่ผู้คนจะรู้ว่าที่ผ่านมาคุณเป็นคนจิตใจดีและชอบช่วยเหลือคนแล้วก็ชาวราศีตุลเนี่ยเป็นคนที่ไม่เอาเปรียบใครและไม่ให้ใครเอาเปรียบเป็นคนที่ชัดเจนนะคะเพราะฉะนั้นค่ะถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้รับสิ่งดีๆเหล่านั้นกลับคืนสู่เส้นทางการใช้ชีวิตของคุณคุณอาจจะแบบมันก็แบบคุณอาจจะเจอมรสุมหรือเจออะไรมาค่อนข้างเยอะแต่ถึงเวลาแล้วค่ะในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยคุณจะเจอหนทางอะไรบางอย่างช่องทางโอกาสที่ดีอะไรบางอย่างที่คุณจะได้เริ่มต้นทำและดูแลทิศทางเป็นการทำในสิ่งที่แตกต่างจากเดิมมีคนช่วยคุณมีคนเข้ามาคอยตัดสินใจแทนคุณด้วยนะถ้าคุณพร้อมนะเขาก็จะช่วยคุณแต่เขาอาจจะดูดุๆหน่อยก็ได้นะหรือไม่ก็อาจจะเป็นพวกชาวต่างชาติหรือคนที่แบบเข้ามามี power ในการเข้ามาจัดการในเรื่องราวต่างๆให้กับคุณแต่ดูแล้วแนวโน้มมีความสำเร็จรออยู่นะคะที่เด็กถือเหรียญคือทิศทางคุณจะมองออกเลยว่าสิ่งที่คุณทำในเวลานี้กับใครบางคนที่มาร่วมกับคุณเนี่ย มีทิศทางการเงินที่ดีมีความมั่นคงในอนาคตด้านการงานเกิดขึ้นเรียกได้ว่าสถานการณ์ดีขึ้นตามลำดับนะคะจากสิ่งที่คุณนั้นได้เปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงตั้งสติเตรียมพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงเพราะการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในเวลานี้จะนำมาซึ่งการงานและการกระทำที่ดูแล้วมีเส้นทางความชัดเจนมีความมั่นคงเกิดขึ้นนั่นเองค่ะนี่คือแกนดวงของคุณนะ The Tower นะต่อไปค่ะเรารู้เรื่องของรายรับรายได้ค่ะรายรับรายได้สิ่งที่รับมาคุณได้ไพ่10เหรียญงานมาเปลี่ยนแปลงมาทิศทางการเงินดีรายรับสอดคล้องกันแน่นอนค่ะมีการเงินที่ดีเข้ามาในบรรยากาศภายในครอบครัวหรือทำอะไรติดต่อใครจะรอผลงานใดๆรอผลประโยชน์ด้านการเงินใดๆก็จะได้รับการตอบรับที่ดีมีรายรับมีการเงินมีสิ่งที่รับมาอยู่ในเกณฑ์ที่ดีและมีความสุขด้วยรายจ่ายมีแต่อาจารย์มองว่าคุณกำลังวางแผนทำอะไรนะเรื่องการงานเนี่ยคุณกำลังต่อยอดอะไรบางอย่างจากสิ่งที่คุณทำอยู่เช่นมีการวางว่าจะขยับขยายเรื่องการงานบางอย่างจากต่อยอดจากสิ่งที่เคยทำให้มันกว้างมากขึ้นให้มันเก็บทุกคนได้ทุกรูปแบบเพราะฉะนั้นค่ะวางแผนได้เลยนะหากต้องใช้เงินในการลงทุนใดๆก็ตามมันจะมีโอกาสบางอย่างเข้ามาคุณเตรียมความพร้อมแล้วกันค่ะเตรียมความพร้อมในเรื่องของแผนในเรื่องของไอเดียสติปัญญาในเรื่องของ การเงินต่างๆเมื่อคุณเตรียมความพร้อมแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือโอกาสมันจะเข้ามาแบบฉับพลันนะแปดไม้เท้าคือโอกาสหรือบางอย่างหรือข้อเสนอบางอย่างที่ดีจะเข้ามาแบบฉับพลันทำให้คุณนั้นตั้งตัวไม่ทันนะเพราะฉะนั้นต้องรีบเตรียมตัวตั้งแต่ตอนนี้เลยนะแล้วเดี๋ยวคุณจะรู้ว่าการวางแผนให้กับชีวิตตนเองเรื่องการงานการกระทำเนี่ย ต่อให้มีการเปลี่ยนแปลงแต่เรามีสติเตรียมพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงและวางแผนที่ถูกต้องและลงมือทำในทันทีความสำเร็จมาแน่นอนการงานจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปทิศทางที่ดีการเงินจะมีเรื่องเงินดีๆคาดไม่ถึงจะมีข่าวดีที่มาพร้อมกับการลงทุนที่ดีและก็เป็นความสำเร็จด้านการเงินด้วยนะคะข่าวดีมาพร้อมการเงินและเป็นข่าวดีที่รอคอยอยู่นั่นเองค่ะต่อไปค่ะเราเรื่องสภาพรักความรักคนมีคู่ค่ะความรักคนมีคู่ได้ไพ่8ดาบ8ดาบเนี่ยจะคนละอย่างกับ2ดาบนะคะถ้าสังเกตเนาะ8เนี่ยมันเหมือนกับดาบพันตัว ปิดหูปิดตาขยับตัวไม่ได้เลยนะแล้วดาบก็รายล้อมตัวคุณแต่2ดาบค่ะคุณสังเกตเห็นไหมคะ2ดาบอ่ะมันเป็นดาบที่คุณถือเอาไว้และคุณก็มัดตาปิดตาคุณเอาไว้นั่นหมายถึง8ดาบคือสภาพรอบตัวปัญหารอบตัวเรื่องราวต่างๆที่อยู่รอบตัวมันเป็นปัญหามันเป็นอุปสรรคนั่นหมายถึง บรรยากาศหรือสถานะความสัมพันธ์อะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นภายในครอบครัวจะพบอุปสรรคบางอย่างจะมีปัญหาเกิดขึ้นหรือมีเรื่องร้อนใจที่หาทางออกไม่ได้ซึ่งจริงๆแล้วไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับคนรักหรือคู่ครองของคุณแต่มันเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดขึ้นและทำให้ส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์คือบางทีเราอาจจะแยกแยะเรื่องงานกับเรื่องครอบครัวได้ไม่ชัดเจนทำให้เอาปัญหาเรื่องของงานมาเป็นปัญหาของครอบครัวทำให้ตอนนี้คุณรู้สึกถึงความอึดอัดใจกับทุกอย่างที่มันกำลังเกิดขึ้นและมีเข้ามาเป็นไปได้นะหันหน้าพูดคุยกัน กับคนรักเปิดใจคุยกันเพราะบางครั้งปัญหาบางเรื่องหรือเรื่องราวต่างๆที่มันมีเข้ามาเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องเล็กๆซึ่งเราคุยกับคนรักเนี่ยคนรักหรือคู่ครองของเราเนี่ยเขารู้ใจเราดีก็อาจจะช่วยคุณในการปรับแก้ไขไปทีละเรื่องทีละเรื่องทีละเรื่องก็ได้เพราะ8ดาบจริงๆคุณไม่สามารถแก้ได้ทันทั้งหมดทีเดียวหรอกค่ะคุณต้องค่อยๆแก้ทีละเรื่องทีละเรื่องจัดลำดับของมันว่าเรื่องไหนมาก่อนมาหลังเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าคุณเอาปัญหาของทุกคนที่อยู่รอบตัวมากลายเป็นปัญหาของตัวคุณเองต้องระวังเรื่องนี้นะคะแต่สองดาบมันจะไม่ใช่สองดาบคือตัวคุณเองนะมันไม่ใช่รอบตัวไงนะต่อไปคนโสดล่ะคะ แปดไม้เท้าคือคนโสดมีโอกาสพบใครบางคนเข้ามาแบบฉับพลันมาสนับสนุนคุณในเรื่องของการงานมาส่งต่อมาบอกต่อมาต่อยอดคุณในเรื่องการลงทุนด้านการเงินและการงานเกิดขึ้นและกลายเป็นคนที่แบบรู้สึกว่าประทับใจกับความสำเร็จในครั้งนี้ก่อเกิดเป็นความรู้สึกด้านความรักความสัมพันธ์ที่ดีเกิดขึ้นก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นมีโอกาสพบใครบางคนที่ถูกใจในระยะเวลานี้แล้วเข้ามาแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยนะเนี่ยมาแบบลับๆเห็นไหมคะเพราะสองถ้วยเนี่ยสำหรับชาวราศีตุลเนี่ยสองถ้วยคือภาพของคู่รักอะภาพของใครบางคนที่เข้าอกเข้าใจคุณแล้วเขาก็เข้ามาในจังหวะที่คุณแบบ เหมือนกับไม่ได้ทันที่เตรียมตัวเพราะคุณโฟกัสเรื่องการเปลี่ยนแปลงที่มันมีเข้ามาแต่จู่ๆเนี่ยจะมีใครบางคนเนี่ยยื่นมือยื่นความช่วยเหลือแล้วก็เข้าใจคุณทีเดียวและทำให้คุณปรับสถานการณ์แก้ไขต่างๆเรื่องของการเงินการงานได้ในทิศทางที่ดีและนั่นแหละค่ะก่อเกิดเป็นความรู้สึกประทับใจกลายเป็นความรักความผูกพันเห็นอกเห็นใจกันจะมีใครบางคนติดต่ออย่างลับๆเกิดขึ้นในด้านความรักความสัมพันธ์ก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังก็ให้เอารับในเรื่องนี้แต่ถ้ามองอีกนัยยะหนึ่งสำหรับคนมีคู่ ระวังเรื่องการคบใครบางคนเป็นการคบซ้อนแบบลับๆเนาะต้องระวังเรื่องนี้นะคะปัญหาที่มาเนี่ยอาจจะมาจากการที่คุณคบซ้อนก็ได้คบใครบางคนที่รู้สึกว่าเป็นเนื้อคู่เป็นคู่รักคุณอีกคนหนึ่งและปกปิดความรักหรือการคบกันอันนี้เอาไว้ต้องระวังนะคะคนมีคู่ปัญหาเรื่องอื่นมีอยู่แล้วอย่าก่อในเรื่องของนี้เพิ่มเติมเข้ามาแล้วกันนะคะซื่อตรงต่อคนรักให้มากที่สุดนะคะเพราะไม่เช่นนั้นจะกลายเป็นความอึดอัดใจที่คุณไม่สามารถแสดงออกได้นะคะแต่ถ้าสำหรับคนโสดอาจารย์มองว่าจะเป็นความรู้สึกที่ดีเกิดขึ้นแล้วกันค่ะแต่ถ้าคนมีคู่ไม่แนะนำเนาะ นี่คือต้องระวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ต่อไปค่ะสิ่งที่ควรระวังนะคะรวมทั้งอุปสรรคต่างๆอาจารย์มองว่าปีในช่วงนี้ค่ะคุณต้องตั้งสติเตรียมพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงหรือการจบสิ้นอะไรบางอย่างจากสิ่งที่ทำอยู่และควรที่จะต้องเตรียมความพร้อมในการลงมือทำในสิ่งที่แตกต่างจากเดิมปรับรูปแบบปรับวิธีการเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ทำในสิ่งที่แตกต่างผลลัพธ์ย่อมดีกว่าเสมอการเงินจะเป็นในทิศทางที่ดีจะมีข่าวดีเรื่องการเงินและสามารถที่จะลงทุนต่อยอดการเงินอะไรบางอย่างเกิดขึ้นได้ความรักคนมีคู่ไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่ระวังปัญหาต่างๆที่อยู่รอบตัวรวมทั้งเป็นความรักที่หลบซ่อนปิดบังต้องระวังแต่ถ้าคนโสดจะรู้สึกถึงความกระชุ่มกระชวยมีใครบางคนเข้ามา แบบฉับพลันให้คุณรู้สึกดีๆและกลายเป็นความรักความผูกพันที่บางทีก็แบบมาไม่รู้เนื้อรู้ตัวก็ได้นะคะก็ให้ดูนะคะว่าเป็นอย่างไรเนาะทิศทางความรักการงานการเงินนี่ดวงชะตาของคุณนะคะสำหรับชาวราศีตุลนะที่จะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมิถุนายนฝากกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันออกไปให้คนที่คุณรักแล้วกลับพบกันได้ใหม่นะคะในครั้งหน้าสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ก่อนที่หนูมาเจออาจารย์คือหนูอธิษฐานต่อจักรวาลไว้ว่าหนูต้องการอะไร1 2 3 4แล้วขอให้เจอครูที่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะช่วยคนอะไรเงี้ยค่ะก็ตามที่อาจารย์พูดเลยว่ามันไม่บังเอิญเพราะหนูเชื่อว่าจักรวาลจัดสรรมาให้หนู ได้เจออาจารย์ค่ะ
อืม
อธิษฐานไว้เหมือนกันนะขอให้เจออาจารย์ที่ว่าสอนง่ายเข้าใจง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไหนคุณได้สิ่งนั้นทันทีเลยเห็นไหม
แล้วก็มาเจอ
มันง่าย
ดีใจมาก
การเรียนอันนี้คือหนึ่งเลยเราต้องมีความเชื่อในตัวเราเองก่อนนะคะขั้นแรกเลยว่าเราทำได้เราเป็นนักพยากรณ์ที่แม่นยำพอเราทำเราเชื่อในตรงนี้และเราจะทำได้ดี คือเนื่องจากว่าอาจารย์สอนได้ดีและเข้าใจง่ายจริงๆพอเราเข้าใจเราเอามาใช้สื่อสารตรงนี้ มันก็เลยง่ายขึ้น
ดีใจมากเลยค่ะที่ได้ตัดสินใจมาเรียนไพ่นะคะ เพราะว่าจากที่เคยศึกษามานานแล้วอ่ะมันยากมากเลยอ่ะแต่พอมาเรียนกับท่านอาจารย์แล้วอะค่ะมันง่ายมากแล้วก็สื่อสารได้แบบดีที่สุดเลยค่ะเรามีความรู้สึกว่าเวลาเราใช้ทำนายกับคนตรงหน้านะคะมันทำให้เราแบบมีความสุขมีความอิ่มเอมในหัวใจอ่ะไม่ต้องกลัวเลยอ่ะไอ้เรื่องที่แบบคนชอบพูดเสมอเลยว่าจะติดกรรมไหมจะอะไรไหมแต่มาเรียนท่านอาจารย์แล้วขอให้บอกเลยว่า มันดีจริงๆอะค่ะให้ทุกคนมาเรียนนะคะที่นี่อะค่ะแล้วจะประทับใจเหมือนที่แบบว่าเราได้มาเรียนอะ
ขนาดดูไปแค่ครั้งเดียวแบบว่าเมื่อคืนเนี่ยดูอาจารย์ดูวิดีโอไปด้วยแล้วก็แบบเขียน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 ไปด้วยนะคะ
ค่ะ
แม่ธาตุกลางธาตุปลายธาตุอะไรอย่างเงี้ยก็เขียนไล่วงกลมมาเลยรู้สึกอุ้ยรู้สึกว่าแบบมันง่ายเนอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วภาพแบบราศีมังกรอะไรเงี้ยก็ขึ้นมา
อืม อืม
Devil Star Moon อะไรเงี้ยมันก็ขึ้นมาเลยค่ะ
อืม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  เยี่ยมค่ะเยี่ยม
ดีมากเลยค่ะ
เยี่ยมค่ะ
แล้วก็คือรู้สึกว่าถ้าคนที่แบบขยันหรืออะไรอย่างเงี้ยจะต้องแบบว่าคล่องมากกว่านี้ นี่แค่ดูวิดีโอแค่ครั้งเดียวนะคะ
ต้องขอบคุณอาจารย์จริงๆที่ให้ความรู้ตรงนี้และทำให้ได้เอาไปช่วยคนอื่นๆต่อคือถึงแม้อันนี้ง้อเรียนจบทั้งหลักสูตรที่1นะคะจากหลักสูตรที่1มาแล้วเขาก็มาทำได้เลยทำได้จริง
แต่พอหลังจากเรียนเสร็จแล้วเนี่ยมั่นใจมากเลยค่ะ มั่นใจแบบเต็ม 100% เลยค่ะ
คือมันเหมือนภาพในหัวขึ้นมาเลยค่ะว่าอันนี้
อืม
ใบนี้ราศีนี้จะต้องเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หลังจากที่เรียนระดับ1มาแล้วนะคะ แล้วก็เลยตัดสินใจต่อที่ระดับ2เพราะว่าท่านอาจารย์วนีณัทบอกว่าสามารถเรียนควบคู่กันไปได้ ยิ่งเรียนยิ่งง่ายค่ะ เรียนระดับ1เข้ามาแล้วพอมาเรียนระดับ2ยิ่งง่าย
แล้วงอก็มาเรียนคอร์สสองคอร์สสองก็ทำได้จริงค่ะ เพราะว่าเพิ่งเรียนเมื่อไม่กี่ชั่วโมงนี้ แล้วงอก็รู้สึกว่าถ้าเรามีความมุ่งมั่นเรามีความพยายาม เรามีความเชื่อในตัวเราก่อน เราทำได้ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ ที่อาจารย์ได้ถ่ายทอดวิชาให้ได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุดเลยค่ะ เท่าที่เคยเจอมา ขอบคุณอาจารย์วนีณัทค่ะ
ทำให้ดูง่ายขึ้นค่ะ
อืม
แล้วก็แม่นมากขึ้น
มาเรียนกับอาจารย์ทำให้เราสัมผัสได้ว่าคำว่าเป็นผู้ให้จากใจมันเป็นยังไงเนี่ยแหละค่ะ ขอบคุณอาจารย์ที่สุดเลยนะคะ อาจารย์วนีณัทเป็นอาจารย์ที่เป็นต้นแบบที่ยอดเยี่ยมที่สุด
ให้เทคนิคการเข้าใจที่ง่ายขึ้นนะคะเหรียญหนึ่งเหรียญอาจารย์เคยบอกแล้วว่า หนึ่งเหรียญหมายถึง การเริ่มต้น เลขหนึ่งคือการเริ่มต้นไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเหรียญหนึ่งถ้วยหนึ่งดาบหนึ่งไม้เท้าคือการเริ่มต้น เริ่มต้นเรื่องความสำเร็จเริ่มต้นเรื่องการเงินหรือเริ่มต้นการลงทุนเริ่มต้นเรื่องใหม่ๆที่เป็นเรื่องดีๆที่กำลังเกิดขึ้น จักรราศีเนี่ยแปลว่าคือ B12 เป็นวงกลมทีนี้ถ้าคุณเขียนแบบนี้คุณจำง่ายกว่าคุณฟังนะคะเลขหนึ่งเมื่อกี้มันตนุใช่ไหมหลักการจำของอาจารย์คุณตีตารางนะแถวบน6แถวล่าง6อาจารย์จะวางไพ่เป็นแนวนอนถูกไหมเข้าใจง่ายเห็นหน้าไพ่ชัดเจนแล้วก็เชื่อมโยงได้ง่ายด้วยถูกปะ